สับขยับไปที่บลูมุมน้ำเงินครับ เพชรอรุณชนะยอดกตัญญู
เจ้าค่อยถือเด้อ
ฮะ
เขาตั้งไว้แล้วเจ้าค่อยถือเด้อ
ที่ขึ้นถอดมงคลเจ้าละเถือ เข้าไปในผู้รถ
มวยมันมวยเด็ดศึกเกียรติเพชรเขาจัดให้ ดุเดือดถึงใจศึกมวยไทยแห่งศักดิ์ศรี
เป็นยังไงบ้างครับพี่น้อง
มันจัดเต็มเวที
นี่เพียง ออเดิร์ฟออเดิร์ฟผมอย่างอย่างที่ผมได้นำเรียนไว้แล้วนะครับนะคุ้มกับเงินสองร้อยที่ท่านเสียสละไปไหมวันนี้ และต้องขอแจ้งให้ทุกท่านทุกคนได้รับทราบว่าเงินสองร้อยที่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับได้ร่วมกันเสียสละในวันนี้ ไม่ได้เอามารวมกับทุนในการจัดงานทั้งใดทั้งหมดทั้งมวล เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับเดี๋ยวเสี่ยชายชุมพวงนะครับจะมอบให้สาธารณกุศลทั้งหมดในวันนี้นะครับ จะไม่แล้งน้ำใจไปเกินเกินไปเลยครับพี่น้องขอเสียงตบมือดังๆครับชายชุมพวงหน่อยครับพี่น้องครับดังๆหน่อยครับดังๆหน่อยครับขอบคุณมากครับวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับเดินทางมาเป็นสักขีพยานมาให้กำลังใจมาส่งเสริมและสนับสนุนศิลปะมวยไทยมาสนับสนุนการท่องเที่ยวอำเภอชุมพวงโดยเฉพาะเทศกาลงานงิ้วในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับถือว่าเป็นปีที่พวกเราทุกคนทุกข์ระทมกับโควิดมาตลอดกับ นะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีหน้านะครับเราจะพ้นกับทุกภัยนะครับนะที่กำลังผจญอยู่ในขณะนี้ครับไม่เป็นการเสียเวลาครับนะมวยอีกสักครู่นะครับแล้วหลังจากนั้นจะเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับนะครับนักชกมุมแดงนะครับจากจังหวัดสระบุรี ชั่งน้ำหนักตัวได้เมื่อเช้านี้ หกสิบห้า กิโลกรัมครึ่งนะครับหรือ หกสิบห้าจุดห้า กรัม ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับบรรดาศักดิ์สอประคุณเพชร นักชกมุมน้ำเงินจากพี่น้องไอ้เราบ้านเราครับชั่งน้ำหนักตัวได้ ห้าสิบหกกิโลกรัมครึ่งเช่นเดียวกันครับปรบมือดังๆให้กับเมืองลาวเกียรติตรงยศ
มวยมันมวยเด็ดศึกเกียรติเพชรเขาจัดให้
กรรมการตัดสินชี้ขาดบนเวทีธวัชชัย
ดุเดือดถึงใจศึกมวยไทยแห่งศักดิ์ศรี
นาพงศ์ ให้คะแนนมีวรากร
มวยมันมัน
วรฐาน
มันจันเต็มเวที
ชัชวาลชัยสุข
ศึกแห่งศักดิ์ศรี
และสมศรีภูศรีพบความมันบนเวทีครับ
ครับ ผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สองผ่านไปปีกองเริ่มไปครูครับทางด้านกรรมการชัชวาลชัยสุขให้ฝ่ายแดง สี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้า กรรมการสมศรีสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้าปีกองป้ายครูดิ หมอปีไม่ต้องฟังผม กรรมการธวัชชัยนามพรหมให้ฝ่ายแดงสี่แปดน้ำเงินสี่เก้ารวมคะแนนเสร็จสับทางด้านเพชรอรุณชอแชมเปี้ยนจากภาคตะวันออกชนะคะแนนยอดกตัญญูเกียรติบัณฑิตยิมพิจิตรพรหมคง ประธานกรรมการเทคนิคครับ บรรดาศักดิ์สอตระกูลเพชรเป็นมวยที่ผ่านการชกมาอย่างมากมาย ผ่านสังเวียนการต่อสู้แฟนบอลประเภทแข็งแรงแข็งแกร่งอดทนบึกบึน
ได้ขึ้นเบิดห้าพันหกพัน
เป็นชาวจังหวัดสระบุรี วันนี้มาเจอกับเมืองลาวเกียรติทรงยศครับ นี่ก็ถือว่าเมืองลาวไม่ใช่เมืองไทยแน่ครับฝีมือเยี่ยมครับผ่านเกมการชกมาอย่างมากมาย สำหรับแฟนมวยที่อยู่ทางด้านมุมขาวใช่ไหมครับให้ขยับขยับหน่อยใช่ไหมครับ ครับเพราะเราจะถ่ายยิงสัญญาณแพร่ภาพไปหลายประเทศครับให้ท่านได้ติดตามชมเห็นหมดแล้วครับกล้องตัวใหญ่นะครับเราต้องภาคภูมิใจว่าชาวต่างประเทศหรือมามีพี่น้องอยู่ต่างประเทศอาจจะเห็นหน้าเราโดยเฉพาะชาวชุมพวงนี่ไปอยู่ต่างประเทศมากเหลือเกิน การไหว้ครูก็เป็นการบ่งบอกเอกลักษณ์ของชาวไทย การไหว้ครูถือว่าเป็นตำนานการต่อสู้ของศิลปะแม่ไม้มวยไทย การไหว้ครูบ่งบอกแบ่งไว้หลายประเภทด้วยกันเช่นการไหว้ครูแบบมวยเมืองพิมายการไหว้ครูแบบมวยไทยอุตรดิตถ์การไหว้ครูมวยไทยอโยธยาการไหว้ครูแบบลพบุรีและการไหว้ครูแบบตั้งตากเขาเรียกไหว้ครูศอกไหว้ครูศอกแบบสวยจับช้างเมืองสุรินทร์ครับ มา ไหว้ครูเสร็จครับทางด้านบรรดาศักดิ์สอตระกูลเพชรครับวันนี้เจอเมืองลาว ครับขอบคุณทุกท่านครับเราต้องขอบพระคุณแฟนมวยที่ให้กำลังใจโดยเฉพาะท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอภัยรัตน์ท่านผู้กำกับครับท่านในเกียรติและท่านรองผู้กำกับปอท่านผู้มีเกียรติอย่างมากมายพร้อมด้วยท่านกำนันขอบคุณไปยังท่านนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันสมบูรณ์ภูลแก้วนี่เยี่ยม เดี๋ยวติดตามดูครับคู่นี้สู้กันครับ คู่นี้ไม่มีการถอยหลัง เดินหน้าท้าชน ศึกมวยไทยรุ่งอรุณณเสริงสางแต่มวยไปติดตามดูวันที่สามสิบเดี๋ยวประกาศให้นะครับ อ่ะ ยกที่หนึ่งเริ่ม สู้กันระหว่างนักชกมุมแดง ส่งใบประวัติเตรียมพร้อมนะครับ คู่ต่อไปเทิดเกียรติสสประกรณ์กับเอเลี่ยนสวีระวัน วันนี้ขอบคุณไปยังน้องยักษ์เกียรติเพชรจากทีมงานช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจร โอ้โห มวยคนนี้ประเภทถอยหลังไม่เป็นนะคุณเป๋ ผมบอกได้เลยว่าเอาของดีมาโชว์เลยเลยครับ ขยับขยับ ดูจังหวะปะทะใน เมืองลาว วันนี้เจอบรรดาจากสอตระกูลเพชร สังเกตนวมนะครับกางเกงเหมือนกันมากครับต้องสังเกตนวมครับบรรดาศักดิ์สวมนวมสีแดงครับ ครับต่อไปนักมวยต้องสวมกางเกงให้ถูกสีถูกต้องไหมขอบคุณเพียงจากบ้านไผ่ที่ได้ติมาถูกต้อง แต่ให้ถูกสีกับกางเกงครับ วางแข้งอีกที่ ทางด้านมุมน้ำเงินเมืองลาว เกียรติยงยศ แดงบรรดาศักดิ์สอตระกูลเพชร ขณะนี้แฟนมวยเริ่มทยอยมาแล้วครับหลังจากไปเที่ยวซื้อของหน้าบริเวณงานมาที่สนามมวยขณะนี้มวยไทยเจ็ดสีนี่อยู่ในโปรแกรมเต็มเลยครับมากคู่นะครับยังไม่ชกครับออดับออดับโอ้โห บรรดาศักดิ์มาแข้งร้อยดี เมืองลาวขยับซ้าย ทางคู่ฝีมือเยี่ยมครับ เป็นมวยประเภท ชุดมรดก แดงบรรดาศักดิ์น้ำเงินเมืองลาว บรรดาศักดิ์มาแก้ขวาดีเหมือนคนที่ถอยหลังไม่เป็นครับใครถอยถือว่าแพ้ครับเป็นประเภทเดินหน้าท้าชนเลยครับ เอาละครับเอาละครับซ้าย ผ่านพ้นไปยกที่หนึ่งพักสักครู่ฟังโฆษณาจากโกโซเชียลครับ
พี่น้องครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับท่านสามารถย้อนกลับไปที่หน้าประตูได้เราจะมีทีมงานของ Go Social นะครับท่านจะได้เห็นเสื้อของ Go Social อันนี้เป็นเสื้อที่ใช้สำหรับในการโปรโมทของพวกเรานะครับเราอยากให้ Go Social เป็นที่ ทุกคนได้เห็น Go Social ผ่านการใส่เสื้อของพวกท่านนะครับจะทำให้คนชุมพวงนะครับได้รับความภาคภูมิใจนะครับท่านชายชุมพวงนั้นเป็นคนพื้นที่ที่นี่นะครับแล้วก็ได้คิดค้นพัฒนาระบบมาแล้ว
ก็
สองสาม ปีนะครับแล้วก็มีความรู้ความชำนาญในด้านโซเชียลเป็นอย่างดี
ครับ ครับ
อยากจะให้ชาวชุมพวงนะครับมีสมบัติชิ้นเอกชิ้นนี้นะครับในในการทำมาหากินสามารถจะสร้างรายได้ได้กันจากการใช้ Go Social แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ
ครับ ครับไอ้โกโซเชียลกับเฟซบุ๊กคล้ายๆกันไหมครับ
มีความเหมือนและความต่าง Facebook ท่านอาจจะไม่ได้ตังค์ท่านอาจจะต้องเสียตังค์ในการที่เข้าใช้งาน
โอ้ ครับ อ๋อ
แต่ Go Social ท่านจะได้ตังค์ไม่ต้องเสียตังค์
นี่ของดีโกโซเชียลเดี๋ยวอีกสักครู่จะอธิบายให้ทราบครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เป็นมวยคู่ที่สามโซ่กันระหว่างบรรดาศักดิ์สอตระกูลเพชรแดง ราวีกับเมืองลาวเกียรติทรงยศน้ำเงิน ครับพักแป๊บเดียวขอบคุณพี่เลี้ยงที่ได้ปฏิบัติตามกติกาของ พรกฉุกเฉินโควิด ขึ้นได้ข้างละหนึ่งคนเท่านั้นขอบพระคุณครับยกที่สองติดตามดู เอาแล้วครับอย่างนี้มาเลยครับ ขวากับซ้าย บรรดาศักดิ์สอตระกูลเพชร เหนือสามจดใต้ไปหมดทุกที่ แข็งแกร่งโอ้โห เมืองลาววันนี้เมืองลาวมาเมืองไทยมาเสียบอะไรกับ ตระกูลเพชร บรรดาศักดิ์ตระกูลเพชร ผมบอกแล้วไงถอยหลังไม่ได้ครับ ไม่มีใครถอยครับประเภทคนไม่ยอมคนเลยครับคู่นี้ครับ อัปคับซ้ายที เมืองลาวเดินหน้าว่าบรรดาศักดิ์เดินแล้วนะแต่เมืองลาวบอกผมต้องเดิน ตั้งแต่สามจดใต้เลยครับจากนี้ครับมา เสียบไป ขวาขยับ ล็อกในไล่แขน เดินหน้าเดินหน้า เมืองลาวเดินหน้า ครับเรามีจอโปรเจคเตอร์ให้ท่านดูชัดๆเลยครับนี่นะครับ สุดยอดครับผลิตภัณฑ์ช้าง อ่าใครเสียบล็อกในไล่แขนเสียบซ้ายดี โอ้โห ตีขวาแล้วตัว เป็นบรรยากาศที่แฟนมวยต้องติดตามดูให้ได้ เอาละครับท่านผู้ชมอยู่ในยกที่สองครับ เอาละครับเยี่ยมครับคู่นี้ครับเสียงเฮมาแล้วครับโอ้โหโอ้โห มาแล้วครับไทยนกไทยครับมา เอาละครับเมืองลาวถอยนิดหน่อยครับขยับมาเตะขวาตัดหน้าขาบรรดาตัดยับขวาเด้ เมืองลาวต่อยซ้ายก็ได้ชายโครง บรรดาตัดฉีดซ้ายเมืองลาวล็อกแขนไปขึ้นกับตัว เอาละครับใครเจ็บที่เอาละครับใครตีใครครับเสียบได้ไหมครับ เสียบได้เปล่าครับเสียบร้อยดี เอาละครับบรรดาจากเริ่มเสียบแล้วครับบรรดาจากใช้จะมาเสียบโต้ เมืองลาวเมืองลาวเดินหน้าอัปคัดซ้าย เมืองลาวที่สวมนวมสีน้ำเงินนะครับดูชัดเหลือเกินครับสวมนวมสีน้ำเงินทีซ้ายการการบุกของบรรดาศักดิ์สับบอกขวาดีบรรดาศักดิ์บอกแข้งซ้ายโอ้โหศอกมาแล้วครับแข้งไปแล้วครับตรงนี้ครับทองดีมาแล้วครับ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้าง สินค้าเมื่อไรเกียรติเพชรสัญจรโกโซเทียนครับ เล่นเกมแบบใหม่ ทันใจท่านผู้ชมผ่านไปสองยกพักสักครู่เดียวเชิญครับ
พี่น้องครับเราให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านเองนะครับเว้นระยะห่างสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ท่านใดที่ไม่มีแมส หน้ากากหน้ากากอนามัยที่ปิดปากนะครับท่านสามารถไปขอได้ที่ทางเข้านะครับเราจะมีไว้ให้บริการท่านอยู่ท่านใดที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับด้านหน้าก็มีบริการท่านเช่นเดียวกันนะครับและท่านนะครับสามารถที่จะไปถ่ายรูปบริเวณอนุสาวรีย์ย่าโมนะครับบริเวณด้านหน้าทางเข้าเพื่อที่จะรับรางวัลจากทีมงานโกโซเชียลพร้อมกับสามารถซื้อสินค้าจากโกโซเชียลในราคาที่ประหยัดที่สุดเลยนะ
ไปดูมีชัยกับกีต้าชนรอบมวยกับฟ้ามีชัยดาบรังสารคามราชสิงห์เวียงกีฬาโคราชกับเพชรอุดมกีฬาแห่งชาติขุนศึกน้อยสิงแก้วมงคลกับเพชรพันล้านพีเคแสนชัยหลานย่าเจอสิงห์ดำยิ่งใหญ่จริงสามสิบธันวาพบกันที่หน้าว่าการอำเภอเสริงสางครับ ดูเลยครับแดงนี้ครับเทียบกันเลย โอ้โห นี่แหละครับชอบใครชอบใครเสียงเฮมาเลยครับเสียงเฮมาเลยครับเมืองไทยเจอเมืองลาวโอ้โหโอ้โห เอาละครับเล่นเอาผู้ใหญ่ประจวบจากประสุกนี่แม่ ชอบใจเลยอย่างนี้ครับ ต้องเอาของดีมาโชว์โอ้โห เสียบร้อยดี ตี ตี แลกเขาตู้เหลี่ยมครับ หักไม่ลงงอไม่ลงครับ กรรมการ เด้งออกมาเลยครับทุกคน ขอให้ดีโอ้โห มวยอย่างนี้ครับใครดูก็หวาดเสียว แม้แต่น้องอาจารย์สุเมธจะบอกอาจารย์วรชัยอย่างนี้มันถอยหลังไม่เป็นนะมันเดินหน้าท้าชนนะโอ้โห เบียดเข้าไป มาแล้วครับของดีเลยครับ ยี่ห้อเกียรติเพชร มวยเด็ดช้างมวยไทยเกียรติเพชรวังโกโซเชียน ชายชุมพวงคนลงไฟแรง โอ้โห โอ้โหบรรดาจากทีมได้ดี ลงในไล่แขนตีได้หน้าท้อง กรรมการดึงออกมา ไม่รู้นะครับแม่ ครับกรรมการดูดูครับ ครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับดูครับดู อ๋อ ปัญญานะครับคือการแข่งขันที่ต้องสมปัญญาทุกระยะ